จ้าพบพ้อกับไนท์ channel จ้า เอ่อมื้อนี้ก็พาน้องนายมาเจาะเลือดค่ะ แต่ก็แปลกใจไหมพี่น้องบ้านพี่น้องเป็นบ่จ้าที่ว่า โรงพยาบาลเปิดปิดเป็นเวลานี่จ้ะเคยมีบ่อยู่โรงพยาบาลบ้านด่านลานหอยจังหวัดสุโขทัยมีนะจ้ะ เปิดปิดเป็นเวลานะคะ เงือดไหล เดี๋ยวจะรอฝึกผลมื้อนี้ยังไม่ได้เข้าตรวจเลยจ้ะนี่ก็เจ็ดโมงกว่าแล้ว หมอเขาเปิดปิดเป็นเวลาค่ะ นี่ก็รอต้องหมอเข้าแล้วจ้ะ เคยมีบ่โรงพยาบาลทั้งบ้านพี่น้องเคยมีบ่จะเปิดเปิดโรงพยาบาลเป็นเวลาน่ะโรงพยาบาลรัฐบาลนะจ๊ะบ่แม่นเอกชน เพิ่งเคยเห็น เดี๋ยวต้องรอฟังผลตรวจเจาะประมาณเก้าโมงอะจ้ะเจาะเลือดเดี๋ยวยังไงจะอัปเดตอาการน้องนายให้เบิ่งนะคะพี่น้อง ก็คือคนไข้ที่ต้องมารอหมอหมอยังบ่เปิดตอนนี้เป็นเวลา เจ็ดโมงจะครึ่ง นี่นะคะบ่มีหมอจักคนเลยนะคะ เนี่ยเคาน์เตอร์ยังกระปิดหมด แต่คนไข้บริการตัวเองวัดไข้เองวัดอิหยังเอง เนี่ยจ้ะ แปลก เพิ่งเห็นโรงพยาบาลหลังเดียวนี่แหละโรงพยาบาลเดียวนี่แหละโรงพยาบาลอำเภอบ้านด่านลานหอยนี่แหละจ้ะที่เป็นแบบเนี้ย ห้องยาห้องจ่ายยาปิดหมด นี่เป็นเวลาเจ็ดโมงกว่า นี่คือคนไข้ต้องมาวัดความดันเองอีหยังกันเองเด้อจ้ะ พี่น้องแชร์ให้ในเด้อค่ะเพื่อให้เข้าข่ายกระทรวงสาธารณสุขมาตรวจสอบจ้ะ มันมีบ่จ้าเหตุงานแบบเนี้ยโรงพยาบาลอื่นเป็นแบบนี้บ่ขอถามเนี่ยจ้ะ นี่นะจ๊ะ เนี่ย บ่เคยมีเด้อข้อยบ่เคยเห็นดอก พามาฮอดบ้านแล้วพี่น้องหมอตรวจแล้วเจาะเลือดแล้วบัดนี้เกล็ดเลือดน้องต่ำลงไป สองเปอร์เซ็นต์ หมอกังวลว่าจะเป็นไข้เลือดออกค่ะพี่น้องแต่ก็ยังชี้แน่บ่ได้ ยังบ่แน่ใจนะจ๊ะ อัน ก็ยังมีไข้สูงเมื่อเช้านี่หมอก็วัดก็ยังได้สามสิบแปดอยู่ มันนี่ก็เจาะเลือดไปแล้วผลเลือดออกมาว่าติดติดเชื้อไวรัสแต่บ่รู้ไวรัสตัวใดนะหมอก็ยังบ่ได้ฟันธงว่าเป็นไข้เลือดออกจ้าพี่น้อง มื้ออื่นวันเสาร์หมอนัดไปเจาะเลือดอีกเทื่อหนึ่ง ยังบ่รู้ว่าผลจะออกมาเป็นยังไง น้องไนท์บอกอาการนี้ ก็รอเบิ่งอาการอีกพรุ่งนี้จ้ะพี่น้องภาวนาบ่อยากให้เป็นไข้เลือดออกเลยจ้ะแต่หมอก็เก่งๆนะจ้ะพี่น้องเก่งๆว่าจะ ย่านผลออกมาเป็นแบบนั้น เพราะว่าบ้านอยู่ในป่าแต่ว่าพี่น้องบ่ต้องกันนั่นเด้อเพราะว่า เพราะว่าที่ไปกับแม่เนี่ยแม่ทายากันยุงเด้อจ้ะแม่ทายากันยุงทุกครั้งที่เข้าป่าไปเป็นไปเป็นตากล้องให้ ข้อยบ่ได้ให้ลูกไปแบบ มันนั่นได้ข้อยสิทายากันยุงให้ลูกเด้อจ้ะแต่ที่ว่ายุงกัดเพราะหยัง น้องอ่ะเลิกแบบไปแล่นเล่นกับเพื่อนตอนเย็นนะจ้ะ แล่นเล่นกันแล้วก็ไปเล่นซ่อนแอบอ่ะแม่พี่น้อง บ่ได้ทายากันยุง นั่นคือ เป็นเหตุผลที่ว่า ยุงอาจจะกัดเพราะว่าตอนออกมาเนี่ยตัวแกมีตนตุ่มยุงไหมจ้ะ คิดว่าจะเป็นช่วงนั้นถ้าเป็นยาถ้าเป็นการออกโทษแม่บ่ได้ว่าเป็นเพราะแม่พาเข้าป่าบ่แม่นดอกค่ะเพราะว่าให้ทายากันยุงตลอดแล้วก็ใส่เสื้อผ้าแขนยาวกันไว้ตลอดจ้ะ แต่ว่าที่เป็นนี่คือ น้องไปแล่นเล่นกับหมู่นะคะไปซ่อนแอบนี่ก็จะชงเกลือแร่เพิ่น มื้ออื่นวันเสาร์ก็ต้องไปเจาะเลือดเบิ่งเทื่อนึงถ้าผ่านก็คือผ่านนะจ๊ะ อยากภาวนาคือบ่อยากให้เป็นไข้เลือดออกเพราะว่าข้อยเองก็ยากงานก็หลาย จังสิมานั่นอีกทั้งหมาทั้งไก่ทั้งหยังอยู่บ้านมันยากหลายอย่างคนผู้เดียวเด้อพี่น้องข่อยบ่ได้มีญาติพี่น้องเด้อข่อยไม่อยู่พี่นะ มีแค่สองคนแม่ลูกอันนี้ก็สิหันหน้าไปเบิ่งไผละไผสิมาเบิ่งหมาเบิ่งไก่ให้ แต่การที่ว่าน้องเข้าป่านั่นน่ะ คือ แกกินเอแกทายากันยุงเด้อจ้ะแต่ว่าเป็นเป็นแนวเสพติดอะถ้าถ้าสมมติว่าแกเป็นก็คือตอนตอนค่ำช่วงเกลือแร่เพิ่นจ้ะ ตอนค่ำจ้ะ พี่ก็เลยพากันมาเดี๋ยวข่อยบ่ทันได้กินข้าวเช้าเดี๋ยวพี่น้องเดี๋ยวข่อยขออนุญาตไป ยำขนมจีนยังกินข้าวก่อนเพราะว่ามื้อเช้าก็ไปก็ไปแต่เช้านึกว่าหมอเขาสิมาตรวจแต่เช้า บ่แม่นจ้ะโรงพยาบาลบ้านบ่ข่อยน่ะเป็นแบบระบบแบบโรงงานเลยจ้ะเข้างานสองโมงครึ่ง ข่อยก็เพิ่งเคยเห็นแม่จ้ะก็นั่งท่าไปตั้งโดนห้องซี่ก็เฮ็ดหยังกินแล้วข่อยก็ฟ้าวว่าไปไว้ได้ตรวจไว้เพราะเป็นห่วงลูกเนาะจ้ะเพิ่นไข้ขึ้นสูง ไข้เพิ่นบ่ลด ก็เลยต้องพากันไปแต่เช้าที่ไหนได้ไปก็เพิ่นได้เข้าตรวจเลย คลิปนี้ก็ ฝากพี่น้องเลยนะจ้าเขาเบิ่งกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจสองคนแม่ลูกในเด้อพี่น้องอาจจะบ่ได้พาพี่น้องเข้าป่าเด้อช่วงนี้เพราะว่าต้องแล่นนำโรงพยาบาลลูกอีกจ้ะ บางทีก็อาจจะไปเบิ่งบ่ได้เบิ่งคลิปเพื่อนแน่หรือว่าตอบคอมเมนต์เพื่อนซ่าแน่ ยังแน่ก็อย่าว่ากันเด้อจ้า ตอบคอมเมนต์พี่น้องซ่าไปก็อย่าว่าเด้อจ้าเพราะพี่น้องคนที่ข่อยก็ยากแน่ เบิ่งไข้ลูกเฝ้าเบิ่งอาการของลูกแล้วก็แล่นไปแล่นเข้าโรงพยาบาลนะจ้าบ่ค่อยมีเวลาเด้อจ้าพี่น้อง ก็อย่าว่ากันเด้อจ้า คอมเมนต์มาเว้ามาคุยกันได้นะจ้า แล้วก็ขออนุญาตอ่า ไปกินข้าวกันเด้อจ้าสิยำขนมจีนกินข้าวจ้าอาจจะบ่ได้พาไปป่าไปหาหยังดอกจ้าเพราะว่าต้องเบิ่งอาการลูกก่อน ฝากคลิปฝากช่องนำเด้อพี่น้องเด้อ ฝากเป็นกำลังใจให้หน่อยเด้อจ้า เจอกันคลิปหน้าจ้าสวัสดีจ้า